คุณวิโรจน์และก็
ทีมน่าจะเดินดู
สสเท้งนะท่านผู้ชมฮะลงพื้นที่
อุปกรณ์ของเล่นเด็ก
เขตราชเทวีวันนี้นะครับ
คุณทีมจะลองทดลองซะหน่อยไหมครับ
ก็คือมัน
ที่ไม่มีที่เล่นข้างนอกอะที่
ไม่อย่างเงี้ยก็
ไม่เล่นไม่มีเอา
ลูกผม ไม่มีเสาเนี่ย ลูกไม่เล่นแล้ว
ที่หรือเปล่า
ได้
ตรงนี้เป็นที่
พยายาม
ประตูไม่ต้องเสียง
เนี่ย
อ๋อมีประตู
คนที่จะช่วยทำประเด็นคือครู
ใช่ครูโบนี่ครูโบ
ปิดประตูครับเพราะว่าเสียงดังเดี๋ยวเด็กตื่น ลองคิดดูเด็กมาแล้วก็อยู่ดีเราเสียงดังจนเด็กร้องไห้นี่นะ
น้องยังนอนอยู่นะคะยังเป็นช่วงพักเที่ยงที่เด็กๆยังนอนกันอยู่นะคะ
เลยมาจากที่นั่นพอดี
มาจากกันช่วงน้องนอนอยู่พอดีนะก็ต้องเบาเสียงกันนิดนึงค่ะ
ครูโบเดี๋ยวครูโบเชิญ
มาตอนนี้เหลือ
ก็ถ้าไม่สบายก็ให้อยู่บ้านค่ะ ก็มาไม่ครบก็ประมาณ40 กว่าคน
โดยเฉลี่ยคือ40
ใช่ใช่
แล้ว คนที่เป็นคนดูแล
อาสาสมัครผู้ดูแลเด็ก4 คน
อาสาสมัครล้วนเลย
ใช่ค่ะ
ไม่มี
ตำแหน่งคืออาสาสมัครผู้ดูแล
แต่ว่ามี คนเดินดูแล
ใช่ค่ะกทมให้ตาม
ก็คือพูดง่ายๆอัตราส่วนก็คือ1 ต่อ
ตอนนี้เหลือ
12 1 ต่อ 10
ใช่
ผู้ใหญ่หนึ่งพูดง่ายๆคือผู้ใหญ่หนึ่งเด็ก 10
ใช่
อยู่ไปไหนนะ
หนักค่ะเพราะว่าตอนนี้มาคือไม่มีใครถามปัญหาของเด็ก
อ๋อ
คือเด็กตอนนี้พัฒนาการการสื่อสารคือ ไม่ดีเลยอะ
เด็กอันนี้อยู่0 ถึง 4
ไม่ค่ะ
0 ถึงก็
2 ขวบถึง 6 ขวบ
2 ถึง 6
ใช่
Early childhood มัน0 ถึง 4 2 ถึง 6
ใช่
ฝากเน็ตตรงรถนั่นแหละ เน็ตตรงสายไฟ
การสื่อสารล่าช้ามากค่ะ
เป็นครูมากี่ปีแล้วครับ
ศูนย์หนูเปิด1 มิถุนา 61ค่ะเปิดมา6 ปี
เพราะฉะนั้นที่เขาบอกที่บอกว่าเมื่อกี้บอกว่าเห็นไม่ดีคือเรา เคยคลุกคลีกับ
ก็คือหนูมีใช่หนูมีลูกแล้วก็จากที่แบบว่าอยู่กับเด็กมา6
ปฐมวัยอย่างนี้มาก่อน
ปีเนี่ยค่ะก็
เราเห็นว่า พัฒนาการในการ
พัฒนาการคือเด็กแย่ลงแย่ลง เพราะว่า ด้วยโทรศัพท์ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย
ที่บ้านเขาหรืออะไร
ใช่
เพราะที่นี่ไม่น่าที่นี่ก็น่าจะ
ก็คือมีสื่อมีเปิดสื่อให้ดูว่าค่ะแต่ว่าเป็นสื่อการศึกษาให้ออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
อย่าว่าจะเด็กกับผู้ใหญ่
ครับ
โอเคใช่เลย
คือ วันนี้ที่พาพี่ทิมมาศูนย์เด็กเนี่ยครับพาพี่ทิมพี่วิโรจน์สสเท้งแล้วก็สสแก้วตา มาชมศูนย์เด็กเพราะว่า ก็เป็นหนึ่งในปัญหาของกรุงเทพนะครับที่โดนมองข้ามไป แต่เมื่อสมัย วีคที่แล้วเนี่ยผมได้ยื่นตั้งคณะกรรมการวิสามัญ เรื่องนี้แล้วเพื่อร่างข้อบัญญัติเพราะว่าก่อนหน้านี้ศูนย์เด็ก ตั้งแต่เป็นศูนย์เด็กมาจะ ใช้งบประมาณผูกกับชุมชน แล้วก็ไม่ได้มีข้อบัญญัติเป็นของตัวเองเลยก็คือจะใช้เงินจากชุมชนเท่านั้น จะใช้เงินจากฝ่ายพัฒน์ ที่ มีสำนักพัฒน์เป็นสำนักแม่นะครับ ไม่ได้มีงบประมาณของตัวเองฉะนั้นเวลาปรับปรุงอะไรเนี่ยก็จะไปอิงกับเงินของชุมชน แล้วก็จะโดนกล่าวอ้างว่า ก็ในคณะกรรมการชุมชน มี เงินประจำชุมชนอยู่แล้ว 5,000 7,500 10,000 บาท ตามขนาดชุมชนอยู่แล้วก็จะโดนกล่าวอ้างไปเชื่อมโยงกับเงินตรงนั้นซึ่งในตามหลักความเป็นจริง ไอ้เงินตรงนั้นเนี่ยครับที่เป็นเงินของชุมชนเอามาพัฒนา ที่ดินในชุมชน ค่านู่นค่านี้ก็จะ ไม่พอในการเอามาพัฒนาศูนย์เด็กแน่ๆ ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่าศูนย์เด็ก ไม่สมควรจะอยู่ในการดูแลของชุมชน เรื่องการเงินการคลังก็ไม่สมควรจะต้องตั้งเบิกที่ สำนักพัฒน์หรือว่าฝ่ายพัฒน์ของเขตสมควรจะมีข้อบัญญัติมีระเบียบเป็นของตัวเองเลยเราผมก็เลยมองเห็นความสำคัญตรงนี้ก็พาพี่ทีมมาเยี่ยมด้วยจะได้เห็นกายภาพครับแล้วก็เผื่อว่าในอนาคต จะไปผลักดันในเรื่องที่ เกินอำนาจของสภากทม ประมาณนั้นครับผม
สำนักพัฒน์ต้องเมื่อวานผมเพิ่งกินข้าวกับรองผู้ว่าสานนท์เลยรู้ว่าสำนักพัฒน์คืออะไรต้องอธิบายว่าพัฒน์คืออะไรให้สื่อมวลชนกับประชาชนที่ดูอยู่เข้าใจด้วยพัฒน์คือพัฒนาเนี่ย
สำนักพัฒนาสังคม เป็นหนึ่งในสำนักที่อยู่ในการดูแลของกรุงเทพจะคล้ายๆกับสำนักโยธาสำนักผังเมืองสำนักพัฒนาสังคมก็จะ มี มีกองอีกมากมายอย่างเช่นเมื่อกี้ที่เราไปอย่างที่ผมบอกสำนักพัฒนาสังคมก็จะมีสำนักพัฒนาที่อยู่อาศัยอีก
อืม
แล้วก็จะมี สำนัก ต่างๆที่อยู่ในการดูแลของสำนักพัฒนาสังคมที่อยู่ ในการควบคุมของกทมส่วนใหญ่ก็จะดูเรื่องชุมชน เรื่องลานกีฬาเรื่องศูนย์เด็กเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือ ตรงเนี้ยศูนย์เด็กไม่ได้อยู่ในสำนักพัฒน์ไม่มีข้อบัญญัติไม่มีระเบียบการเบิกจ่ายก็คือ เหมือนประชาชนสร้างขึ้นมา แล้วก็โยนให้กทมดูแลแล้วก็ไปผูกกับชุมชนไม่ได้เหมือนโรงเรียนที่อยู่ในสำนักการศึกษาแล้วก็ตั้งงบประมาณมาจากสำนักการศึกษาเพื่อลงมาดูแลโรงเรียนแต่ศูนย์เด็ก เราไปตั้งงบประมาณจากสำนักพัฒน์เพื่อลงมาดูแลศูนย์เด็กไม่ได้เพราะว่าศูนย์เด็กอยู่กับชุมชน ต้องใช้เงินชุมชนเท่านั้นประมาณนั้นครับ
คือกรุงเทพมาเขาจะมีสำนักพัฒน์สำนักวัดอะไรเมื่อวานมีโอกาสได้
ใช่
กินข้าวกับเขาก็เลยเล่าให้ฟังผมก็เลยพอที่จะเห็นภาพแล้ววันนี้พอมาฟังสกวินเล่าให้ฟังก็คือมันเลยเมื่อมันโครงสร้างมันเป็นแบบนั้นน่ะ
ครับ
มันก็เลยไปติดอยู่กับแค่ระดับสำนักทำให้งบประมาณในการที่จะเอามาใช้พัฒนาสิ่งที่มัน สำคัญกับสังคมแบบนี้เนี่ยมันก็เลยน้อยแล้วก็ไม่เพียงพอเป็นปัญหาตลอด คราวนี้ภาพรวมก็คือในกรุงเทพมหานครนี่มี ลักษณะแบบศูนย์เด็กเล็กอย่างนี้เนี่ยกี่แห่งทั่วในพื้นที่ของคุณก็ได้
274
274 ที่เป็นแบบนี้
ใช่ 50 เขตใช่
50 เขต
อ่า
ใช่
ทุกอันก็คือจะต้องไปขึ้นกับสำนักพัฒนาสังคมหมด
ขึ้นกับเขตน่าจะเป็นเอ้ยไม่ใช่ขอโทษนะขึ้นกับ
ขึ้น ขึ้นจากเขตนั้นๆ
ขึ้นกับเขตนั้นๆค่ะ
อืมอืม
ก็คือ200กว่าแห่งในกรุงเทพเนี่ยขึ้นกับสำนักงานเขต นั้นๆ แต่ที่ข้อบัญญัติฉบับใหม่ก็คือเราจะเอา200กว่าแห่งเนี่ยมาขึ้นกับสำนักพัฒน์เพื่อไปตั้งงบประมาณจากสำนักพัฒน์มาดูแล200กว่าแห่งนี้เลย
อืม อืม
ไม่ต้องให้ทุกอันไปผูกกับชุมชนประมาณนั้นครับที่อยู่ในข้อบัญญัตินี้แล้วก็
อืม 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 คือเอาออกจากชุมชนแล้วเอาให้ขึ้นระดับกทมใช่ไหมประมาณ
ถูกต้องครับ ไปอยู่ในการดูแลของสำนักแล้วก็จะมีทั้งเรื่อง ถ้าดูโดยรวมเนี่ยจริงๆตรงเนี้ย
อืม
ที่เรานั่งกันอยู่นี้จริงๆเป็นครัวเก่าคือเป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ
อืม อืม
แต่ด้วยว่ากายภาพ มันค่อนข้างจำกัดก็เลย
อืม
มาพัฒนาตรงนี้เป็นให้เด็กๆได้วิ่งเล่น
อืม
แล้วพื้นต่างๆหรืออุปกรณ์ต่างๆ ก็ช่วยๆกันไม่ได้มีงบประมาณมาดูแลเลย
อืม อืม
ได้ CSR จากบริษัทนู้น ได้ ของเล่นจากไอเดียของลูกผม
อืม
ที่เล่นมาแล้วแล้วก็โตแล้วไม่เล่นก็เอามาเนี่ย
อืม
แล้วก็คนนู้นคนนี้มาช่วยกัน
มันก็จะไม่มีงบประมาณในการพัฒนาตัวเองทั้งที่จริงแล้วเป็นเรื่องสำคัญก็คือการศึกษาทุกคนก็รู้ว่าสำคัญอยู่แล้วแต่ว่าการศึกษาปฐมวัยนี่เป็นการลงทุนที่คุ้มที่สุดนะพี่วิโรจน์นะ
ผม ถูกต้องครับ
ใช่
คือลงทุนระหว่าง ที่ผมเรียนหนังสือมาที่อเมริกาเนี่ยคือ0 ถึง 6ถ้ายิ่งลงทุนเท่าไหร่เนี่ยยิ่งทำให้พัฒนาคนได้ง่ายมากกว่าไปลงทุนที่อื่นถ้าจะลงทุนในการศึกษาก็ต้องลงทุนในปฐมวัยแต่ตอนนี้มันก็ได้ค่อยๆเริ่มเกิดมาว่ามันมีปัญหาในพื้นที่เรื่องเกี่ยวกับงบประมาณอย่างไรคราวนี้พอคุณตั้งวิสามัญแล้วเนี่ยเราคาดหวัง ในการซอยปัญหาเป็นยังไงได้บ้างถ้าเป็นผมนะผมก็เสนอว่าโอเคก็ต้องเสนอปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงบประมาณเรื่องสถานที่ปัญหาเรื่องจำนวนครูแล้วก็ปัญหาของเด็กไล่เป็นทีละข้ออย่างนี้ก็น่าจะทำให้ได้แลกเปลี่ยนกันอย่าง เพราะเดี๋ยวเด็กตื่นแล้วครูต้องไปทำงานต่อก็เลยไม่อยากจะ ใช้เวลาของครูโบมากนะครับก็เลยเป็นอย่างนี้ดีไหมว่างบประมาณเริ่มเข้าใจแล้วเคลียร์แล้วว่าถ้าเกิดเข้าสู่กทมแล้วก็มีกระบวนการคิดต่อหัวอะไรที่มันทำให้ดีมากขึ้นงบประมาณที่
เบื้ องต้นผมก็ ครับ
flexible หน่อยที่มันยืดหยุ่นมาว่าให้ศูนย์จะเอาไปใช้อะไรไม่ใช่ว่าบังคับว่านี้ต้องไปซื้อเท่านี้อันนี้ไปซื้อเท่านี้แต่ละคนก็ต่างคนต่างมีวาระของตัวเองก็ได้ใช้ได้คราวนี้พอมาที่กายภาพก็คือปัญหาของกายภาพมันเป็นยังไงบ้างสถานที่เนี่ยเห็นทุกคนก็เห็นอยู่แล้วแหละแต่ว่าในมุมของคนที่เขาอยู่ทุกวันกับในมุมของคนที่คลุกคลีอยู่กับปัญหาเนี่ยเห็นว่าเรื่องสถานที่สถานที่นี่อะไรเป็นยังไงบ้างครับแคบเกินไปไหมไกลในสังคมมากเกินไปไหมสะดวกกับผู้ปกครองไหมอะไร
คือ
location อะ location
ถ้าเป็นเรื่องของสถานที่เนี่ย ก็จะมีอยู่สองส่วน ส่วนแรกก็คือเป็นศูนย์เด็กเล็ก ที่อยู่ในพื้นที่ของกทมเอง
อ่าฮะ
ตรงนั้นจะไม่ค่อยมีปัญหาเพราะสามารถตั้งงบประมาณแล้วก็ลงมา จัดแจงได้เลย
อ่าฮะ
กับอีกส่วนหนึ่งก็คือจะตั้งอยู่ในพื้นที่หน่วยงานหรือเอกชน หน่วยงานต่างๆพื้นที่รถไฟกรมธนารักษ์พื้นที่ทรัพย์สินหรือว่าพื้นที่เอกชนต่างๆตรงนี้จะไม่สามารถมาพัฒนากายภาพได้เลยไม่สามารถมาปรับปรุงอะไรได้เลยต้องขอใบอนุญาตจากเจ้าของที่ดิน นั้นๆก่อน ทำให้กรรมการวิสามัญชุดที่ผมตั้งขึ้นมาผมจะแบ่งเป็น4เรื่องเรื่องแรกก็คือเรื่องสถานที่กายภาพในการปรับปรุงคือคุณต้องมีงบประมาณ
อืม อืม
มาปรับปรุงในการทำ ศูนย์เด็กเล็ก ทั่วกรุงเทพให้ดีขึ้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใบอนุญาตอะไรตรงนั้นจะอยู่ในระเบียบของ
นี่ครูบอก
ข้อบัญญัติ
92
เรื่องที่สองจะเป็นเรื่องสื่อการเรียนการสอน ที่ตามหลักความเป็นจริงสำนักพัฒน์ก็ไม่สมควรจะมาดูแลเรื่องนี้เพราะว่าสำนักพัฒน์ ไม่ได้มีความรู้ ทางสื่อการเรียนการสอนสมควรจะไปอยู่ในสำนักการศึกษา
ผมก็ว่า
ที่
ซึ่งรองสารนก็ดูเหมือนกัน
ครับ มันก็จะเป็นเรื่องที่ตรงจุดกันว่าสำนักการศึกษาดูเรื่องสื่อการเรียนการสอนอยู่แล้วทำไมไม่มาดูสื่อให้เด็กๆ
อ่า
ทำไมให้สำนักพัฒน์เป็นแม่งานเรื่องนี้
อ่า โอเค make sense
ครับเรื่องที่สามก็คือ เป็นเรื่องของ ค่าสาธารณูปโภคทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นค่าน้ำค่าไฟค่า อาหารค่าทุกอย่างครับเพราะว่าณวันนี้ยังไม่มีค่าน้ำค่าไฟ ในการมาดูแลทุกๆศูนย์เลยนะครับจะเป็นการบริหารภายในก็คือบริหารจากค่าอาหารค่านม ของเด็กๆแล้วก็ เจียส่วนหนึ่งบริหารภายในมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟซึ่งผมมองว่า มันเป็นเรื่องที่ตลกมากๆสำหรับกรุงเทพงบประมาณตั้งเยอะแยะแต่ว่าต้องมา ตัดข้าวออกคนละคำเพื่อเอามาจ่ายค่าน้ำค่าไฟแต่ตรงเนี้ย หลายๆเขตก็บริหารจัดการภายในแต่อย่างเขตผมเนี่ยผมก็ได้รุ่นพี่ที่มาดูแลเรื่องนี้ก็มาทำ CSR ร่วมกัน แล้วก็เรื่องที่4ก็คือ เป็นเรื่องสวัสดิการของครูพี่เลี้ยง ที่ ก็เป็นเรื่องตลกเหมือนกันที่ยังใช้คำว่าอาสาของครูพี่เลี้ยงเพราะว่าถ้าไม่เป็นอาสาจริงๆก็ไม่สามารถทำงานนี้ได้ เงินเดือน 8,000 8,600 ถ้าป.ตรี 15,000 ถ้าปวสปวชปวสนี่ 10,000 แต่ ไม่มีวันหยุด แต่ถ้าหยุด
ทำงาน 7 วัน
โดนหัก เป็นค่าจ้างรายวัน
ทำวัน
แล้วก็
จันทร์ถึงวันศุกร์หยุดวันนักขัตฤกษ์หยุดวันเสาร์อาทิตย์
ไม่มีการปรับเงินเดือนตลอดอายุการทำงาน คือง่ายๆห้ามหยุด แล้วตอนกลางวันนะครับผมบอกให้นะเด็กหลับอย่างนี้นะ คุณครูบางทีต้องมาเขียนการบ้านเขียนเป็นมือครับ เชื่อไหมว่างบประมาณของกรุงเทพสมควรจะให้คุณครูมาเขียนการบ้านเป็นมือเด็กทีละคนแล้วก็ให้คีเอทการบ้านกันเองแล้วก็ส่งให้เด็กกลับไป คือผมมองว่าผมมานั่งดูผมก็ยังรู้สึก
แสดงว่าไม่มีการเรียนการสอนอะไรที่มันสำเร็จรูปมาให้ใช้
หดหู่ใจนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ก็เลยเป็นข้อที่ยังมีอะไรที่เหลื่อมล้ำค่อนข้างเยอะ ก็เลยจะต้อง ศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจังแล้วก็ร่างข้อบัญญัติ เพื่อบังคับใช้ เป็นครั้งแรกนะครับ
ครับ
ของผมที่เราเริ่มต้นกันที่กายภาพเรื่องที่สถานที่เนี่ยเพราะว่าผมได้รับบรีฟมาเนี่ยเขาเป็นคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับแต่ว่าถ้าเกิดเรามองแบบนกมองลงมาเนี่ยเขาบอกว่า ศูนย์พัฒนาเด็กอ่อนกทมเนี่ยมีจำนวนเท่าที่เมื่อกี้ครูโบพูดถูกแล้วแต่ว่ากระจุกตัวอยู่ในเขตมีนบุรีและหนองจอก 30-40 แห่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องดีสำหรับเขานะสำหรับมีนบุรีและหนองจอกแต่ความหมายก็คือว่ากรุงเทพไม่ได้มีแค่นี้ก็ถ้าเกิดข้อมูลที่ได้มาอย่างนี้เนี่ยผมแปลกลับกันก็แสดงว่ามันต้องมีพื้นที่อื่นอย่างราชเทวีอย่างไรเงี้ยที่มัน under จำนวนมีน้อยเกินคราวนี้ถ้าเราเป็นผู้บริหารมองจากภาพใหญ่ลงไปแน่นอนว่าเราก็ต้องเข้าใจคนที่เขาอยู่ในพื้นที่ เกาะติดปัญหาแต่ว่าถ้าเกิดเรามองขึ้นมาในระดับหนึ่งเราจะเห็นว่าทั้งกรุงเทพมหานครอย่างสสเท้งก็เคยเป็นสสเขตมาก่อนเนี่ยบางทีแล้วสสเขตแต่ละคนของเราเนี่ยพอสกของเราพอดูเนี่ยมันจะเริ่มเห็นแล้วล่ะว่าอย่าเพิ่งลงปัญหาลึกไปกว่าเลยว่าครูได้เงินเดือนเท่าไหร่เด็กมีปัญหาอะไรแต่มีตั้งแต่แรกอ่ะ มันไม่มีในเขตพื้นที่นั้นตั้งแต่แรกแล้วถ้าเกิดว่ามันไกลมันต้องข้ามเขตกันเนี่ยมันก็ทำให้ความสะดวกสบายของเด็กหรือความสะดวกสบายของผู้ปกครองเวลาที่จะมาฝากเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยเพราะว่ามันเดินทาง 20-30 กิโลคราวนี้มองกรุงเทพทั้งหมดหรือมองประเทศไทยทั้งหมดก็ต้องดูว่า ต่อจำนวนเด็ก ใช่ไหมกับแต่ละเขตเนี่ยมันเหมาะสมกันได้ทุกพื้นที่หรือยังอะไรประมาณนั้นอันที่หนึ่งก่อนว่าเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็เข้ามาถึงเรื่องเขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับโครงสร้างในการบริหารของกทมซึ่งมันทำให้เกิดข้อจำกัดในเรื่องของงบประมาณด้วยแล้วก็ทางด้านเกี่ยวกับความชำนาญเฉพาะด้านด้วยมันเป็นเรื่องพัฒนาสังคมกับการศึกษาเรื่องนี้ก็น่าจะอยู่ที่การศึกษามากกว่า แล้วเขาก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของครูคราวนี้จำนวนครูก็เมื่อกี้เราผมมาถึงผมก็ถามเลยว่ามันคือ1 ต่อ 10ที่นี่ใช่ไหม
จริงๆคือ 1 ต่อ 10
1 ต่อ 10
ใช่ที่ทางใช่
ทุกวัน กี่โมงถึงกี่โมง
ก็รับเด็กตั้งแต่6:30ค่ะ6 โมงถึง4 โมงครึ่ง
6 โมงถึง 4 โมงครึ่ง
ใช่ถ้าบางทีผู้ปกครองมาช้าก็5 โมงครึ่ง6 โมงครึ่งก็มี
ครับคราวนี้เราคิดว่าจำนวนอัตราที่มันเหมาะสม ในการที่จะต้องดูแลเด็กเล็กขนาดเนี้ยมันควรที่จะมีจำนวน บุคลากรช่วยขนาดไหนมันถึงจะ
ค่ะ
อันที่หนึ่งก็คือลด ความเครียดลดภาระของครูอันที่สองก็คือเพิ่มประสิทธิภาพในการพัฒนาเด็กไปในตัวนี้มันควรที่จะอยู่ระดับครูพอจะบอก
ค่ะ 7 ต่อ 1ค่ะเด็ก7ต่อครู1คนค่ะ
อันนี้นี่คือจากความคิดของเราเองเลยจากหรือจาก
จากใช่ค่ะ จากความคิดของหนูค่ะ
7 ต่อ 1
7 ใช่จาก7เด็ก7คนต่อครู1คนค่ะเพราะว่ามาเราต้องรับเด็กบางที เรา ทุกวันเราต้องทำกับข้าวให้เด็กค่ะเราก็ต้องทำความสะอาดเช้ากลางวันเย็น ต้องล้างห้องน้ำตลอดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือ
มันต้องกวาดถูตลอด
ถ้าที่นี่เขา50ก็7 7 9จำนวนครูก็ต้องเพิ่มขึ้นประมาณ
ต้องเพิ่มขึ้น
เกือบเท่าตัวนึงจาก4เป็น3ถึงจะเหมาะสม
ค่ะเพราะว่าตอนนี้เด็กมีปัญหาด้วยค่ะด้านการสื่อสารก็มีค่ะ เพราะเด็กล่าช้า กว่าที่เคยเป็นค่ะ
โอเคก็พูดเรื่อง กายภาพเรื่องการโครงสร้างการบริหาร เรื่องจำนวนครู ขอกลับไปที่ครูอีกนิดนึงนะ
ค่ะ
คราวนี้อันที่หนึ่งก็คือจำนวนไม่พออันที่สองก็คือ เรื่องเกี่ยวกับค่าตอบแทนหรือตัวตำแหน่งอะไรพวกนี้นี่
ใช่ค่ะ
มีอะไรบ้างครับ
ก็คือได้เงินเดือน
แน่นอนว่าไม่น่าจะพอ
แล้วก็หักประกันสังคมใช่ไหมคะก็จะเหลือ10,000ก็จะเหลือ9,000 9,500แต่ว่าสวัสดิการอะไรไม่มีให้เลยค่ะ
ไม่มีสวัสดิการ
ใช่ก็มีแค่ประกันสังคมอย่างเดียวขาดลามาสายไม่ได้ค่ะแต่ว่าเขตหนูก็คือดีค่ะแต่ว่าเขตอื่นที่แบบว่าฟังจากเพื่อนๆก็ ที่อื่นมีหักค่ะ
ไม่มีสวัสดิการหลังประกันสังคมเหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ9
ไม่มีสวัสดิการ ก็10,000ก็เหลือ9,500
โอเคซึ่งแน่นอนว่ามันก็อันที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเงินเดือนที่ต่ำเกินไปกับโหลดงาน
ใช่ ไม่มีความมั่นคงอะไรเลยค่ะ
แล้วก็เรื่องของความมั่นคงของ
ค่ะ
ครูซึ่งความมั่นคงของครูก็คือความมั่นคงของนักเรียนนั่นแหละถ้าเกิดในใจเรากังวลเรื่องอื่นมันก็ไม่มีกระจิตกระใจหรือว่าการควบคุมอารมณ์ในการที่จะดูแลเด็กก็ดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะมันก็มีส่วนอยู่แล้ว
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ก็อยากให้มีความมั่นคงให้กับอาสาสมัครที่ดูแลเด็กเพิ่มขึ้นนะคะ
อืม แล้วคราวนี้ตอนนี้เมื่อกี้ครูบอกผมว่ามีอยู่สี่คน
ใช่ค่ะ
ทุกคนเนี่ยแบ่ง สมมุติถ้าเกิดผมบริหารจัดการได้แล้วทั้งได้ทั้งผู้ว่ากทมได้ทั้งสสได้ทั้งกระทรวงแล้วเรา บริหารได้เมื่อกี้ผมเข้าใจแล้วว่ามีอยู่สี่อยากได้เพิ่มอีกสามอยากได้เงินเดือนที่มันเหมาะสมอยากได้สวัสดิการที่มันมีความมั่นคงในชีวิตบ้างสามคนที่ต้องการมาเพิ่มเนี่ยเป็นคนที่ทำอะไรเฉพาะไหมเช่นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องจิตวิทยาเด็กต้องเป็นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องเกี่ยวกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษไหมหรือว่าแบ่งงานกันยังไงหรือว่าทุกคนก็คือทำสี่คนนี่คือทำได้ทุกอย่างทำเหมือนกันหมดต้องทำกับข้าวได้ทำความสะอาดได้เลี้ยงดูเด็กได้ปลอบเด็กได้ หยุดเขาทะเลาะกันได้ทำทุกอย่างเล่นกับเขาเป็นอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าคือผมอยากจะรู้ว่าต้องการให้มันมีผู้เชี่ยวชาญในศูนย์อะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะสมขึ้นบ้างไหม
สำหรับ หนูว่าทุกคนก็สามารถช่วยเหลืองานกันได้นะคะ
อ่า
แต่ว่าถ้ามีคนที่จบตรงสายงานมาก็ดีค่ะเพราะว่าก็ได้มาช่วยกันผลักดันเด็กให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ
อ่า ซึ่งคำว่าสายตรงเด็กก็คือต้องประเภทแบบครุศาสตร์ที่เน้นเรื่องเกี่ยวกับการศึกษาปฐมวัยโดยตรงอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะแต่ว่าทุกคนก็คือสามารถช่วยงานกันได้ค่ะก็สามัคคีกันได้
อ๋อแต่ว่าก็จริงปริญญาพวกนี้จริงๆมันสู้คนที่ทำกับมือทุกวันไม่ได้แล้วล่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าอยู่กับเด็กก็คือก็ต้องทำทุกอย่างไม่ว่าเด็กจะอุจจาระปัสสาวะไม่ว่าจะในห้องน้ำหรือว่าอยู่ที่พื้นไม่ใช่ว่าจบสูงกว่าแล้วทำไม่ได้ทุกคนต้องทำได้เท่ากันหมดค่ะ
อืม อืม อืมใช่ใช่ โอเคคราวนี้แล้วก็ ที่ผมถามก็คือเรื่องเกี่ยวกับ พฤติกรรมเด็กในสมัยเนี้ยมันก็จะเริ่ม ยากมากขึ้นกว่าสิ่งที่คนเขาเรียนอะไรกันมาด้วยซ้ำไปเนี่ย
ใช่ใช่
คนที่คลุกคลีกับเด็กเยอะๆตอนนี้เนี่ย พฤติกรรมที่เราเห็นเกี่ยวกับคนที่จะเป็นอนาคตของชาติในอนาคตที่ประเทศไหนๆเขาก็ต้องลงทุนในเรื่องนี้มากเป็นพิเศษเพื่อที่พอปฐมวัยพอมัธยมพอต่อไปเนี่ยมันแก้ได้ง่ายแก้มันต้องเริ่มปั้นกันตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
หนูก็อยากให้เริ่มจากผ้าขาวก่อนค่ะเพราะว่า
กังวลใจอะไรบ้าง
เด็กตอนนี้คือการสื่อสารก็คือ ของหนูว่าเด็กหนูจะ4 ขวบแล้วแต่ยังพูดไม่ได้เลย
อืม 4 ขวบแล้วพูดไม่ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าหนึ่งเด็กติดจอค่ะ
ติดจอ
ใช่ค่ะแต่ว่ามาก็คือผู้ปกครองก็อยากให้เราสอนเด็กให้เด็กพูดได้ให้เด็กเขียนได้
อ๋อ
แล้วก็มากดดันกับเราแต่สำหรับหนูอะหนูคิดว่า
อ๋อ
ตอนช่วงนี้คือช่วงที่ดีที่สุดสำหรับเขาหนูอยากให้เขาเล่นให้เขาหัวเราะให้เขามีความสุขให้เขาพร้อมที่จะขึ้นไปป.1
อืม
เพื่อที่จะไปเรียนดีกว่าไหมให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เขาแข็งแรงดีกว่า
อืม อืม อืม
ที่แบบว่าจะต้องมานั่งบังคับให้เขียนหนังสือเราผู้ปกครองก็มากดดันเราว่า
ตรงเลยตรงไป
ทำไมลูกฉันอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้ หนูเด็กอยู่กับหนูหนูทราบค่ะว่าเด็กมือไม่มีแรงเลย
อืม
แต่พอหนูให้การบ้านกลับไปมาส่งหนู ใครช่วยหนูนะพ่อเขียนให้เลย แต่มาเส้นดำหยึกหยึกอยากมาเราก็หนูก็คุยกับผู้ปกครองเลยว่าพ่ออยากให้เด็กเก่งอยากให้น้องอ่านออกเขียนได้แต่ว่าพ่อไม่ได้ช่วยเหลือครู หนูก็บอกว่าให้น้องอ่ะมีความสุขที่จะมาเรียนตอนนี้ก่อนไหมให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่เขาแข็งแรงก่อนไหมที่จะแบบว่า
อืม
พร้อมที่จะขึ้นไปสู่โลกป.1
อืม